นี้จะมาแก้วิธีเป้ายานนะคะ เป้ายาน เป้าตัวนี้นะคะ เวลาลูกค้าใส่ข้างหลังตรงนี้มันจะเหลือเหมือนหลังเต่าเลยนะคะ เนี่ยเหลือออกมาแบบอย่างนี้เลยนะคะ แต่เอวเนี่ยรัดพอดี ก็เขาก็คงจะมีการแก้ไขมานะคะ เอว ทีนี้ที่เราขีดไว้เนี่ยตรงนี้เนี่ยตรงเป้าเนี่ยมันเยอะมากเลยนะคะ แล้วก็เป้ายานด้วยถึงเกือบถึงเข่าเลย วิธีของเรานะคะ เราขีดจากตะเข็บใต้ขาขึ้นมาเนี่ยประมาณนิ้วกว่าเลยนะ วิธีของเราก็คือเราจะเลาะนะคะ เลาะเป้าหน้าและเป้าหลัง แล้วก็ตะเข็บใต้ขานะคะ ทั้งหมด แล้วก็อาจจะเข้าข้างช่วยนิดหน่อยนะคะ ในตรงนี้ก็แตกมานะของลูกค้า เดี๋ยวเรามาดูวิธีเลาะกันเลยนะคะ กางเกงลักษณะนี้นะคะ จะเป็นเกงลักษณะที่มาจากต่างประเทศนะคะ เราก็เลาะออกเนี่ยมันจะมีไอ้ที่ติดเป้าปิดเป้าไว้ด้วยนะ เลาะออกให้หมดเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็เลาะเป้านะคะ เป้าหน้าและเป้าหลัง ตัวนี้เราจะเก็บเป้าหลังเยอะกว่าเป้าหน้านะคะ เพราะว่าเป้าหลังเนี่ยมันทำให้ยาน ยานลงมาเยอะเหมือนคนสะโพกใหญ่ๆอ่ะเขาต้องทำเป้าหลังให้เยอะๆ แต่ว่าถ้าคนที่ไม่มีสะโพกนะคะ ก็ต้องทำให้เป้าหลังไม่ต้องยานมากนะ แล้วก็เลาะออกมานะคะ เมื่อเราเลาะออกมาแล้วนะคะ ชิ้นก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้คือชิ้นหน้า อันนี้คือชิ้นหลัง อันนี้เหมือนตัดใหม่เลยนะเนี่ย นี่คือชิ้นหลัง สังเกตดูนะคะ สังเกตดูว่าเป้าเขาเนี่ยจะยื่นออกไปมาก เพราะว่าเนี่ยเป้าจาก เป้าจากขอบลงมานะคะ ยี่สิบนิ้วอ่ะ ยี่สิบนิ้ว เฉพาะเป้าหลังยี่สิบนิ้วนะคะ เป้าหน้าอีกเท่าไหร่ เป้าหน้าอีกสิบเอ็ดนะคะ ทีนี้เป้าหลังเนี่ยก็ยื่นมากเกินไปนะคะสำหรับกางเกงที่เป้าจะยื่นอะไรตั้งยี่สิบนิ้วนะคะ เราก็จะแต่งนะคะ ตัดตัดเป้าขึ้นมา อันนี้ต้องดูว่าคนใส่ตัวเล็กตัวน้อยยังไงนะคะ ถ้าคนใส่ตัวใหญ่สะโพกใหญ่ แต่เนี้ยมันเอวนิดเดียวเอง เอวยี่สิบสองยี่สิบสามเองนะ คนใส่ไม่น่าจะตัวใหญ่ถึงขนาดสะโพกขนาดนี้นะคะ เราก็ ตัดที่เป้าหลังทิ้งเข้ามา การตัดเข้ามามันระบุไม่ได้นะคะ ช่างต้องดูเองนะคะ อันนี้ของเราเราจะตัดเข้ามาประมาณ สามนิ้วนะ สามนิ้ว ช้อนใต้ขานิดหน่อยไล่ลงมาเลยนะคะ ไล่ลงมาที่ ปลายขาเลยเพราะว่าลูกค้าต้องการเอาขาเข้าด้วยนะคะ วิธีไม่ยากนะคะ ถ้าเราเข้าใจทำแล้วก็ออกมาสวยนะคะ ใส่ได้ แต่ถ้าเราไม่เข้าใจเราไปไปจับแบบว่าเย็บพร้อมกันตอนตอนที่ยังไม่ได้เลาะเนี่ยตอนนั้นแหละมันจะไม่สวยนะคะ เพราะว่ามันมันจะเข้าพร้อมกันทั้งชิ้นหน้าและชิ้นหลังแต่อันนี้เราต้องเก็บชิ้นหลังก่อน แก้ไขมันแก้ไขได้เป็นบางกรณีนะคะ ที่ทำคลิปให้ดูมันก็จะเป็นแบบ เออมันมีหลายตัวอย่างอ่ะช่างก็บอกไม่ถูกนะคะ เราต้องดูเองด้วยนะคะ ตอนนี้เป้าก็เหลือ เป้าปกติเป้าหลังมันก็น่าจะประมาณสักสิบห้านะคะสิบห้าสิบหกอันนี้ได้สิบเจ็ดสิบเจ็ดสิบหกครึ่งเอาสิบหกครึ่งเนาะ เราต้องรู้สรีระของกางเกงด้วยนะคะ เวลาจะแก้กางเกง แล้วเราก็มาเก็บที่ชิ้นหน้าอีกนะคะ ชิ้นหน้าเราจะเก็บไม่เยอะ ที่ขีดไว้นะมันประมาณนิ้วนึงแต่ถ้าชิ้นหน้ามันเล็กกว่านะคะ เดี๋ยวมันจะดึงเป้าหลังไปด้วยนะคะ มันจะช่วยกันมันจะทำให้ใส่แล้วสวย เป้าหน้านะคะ เราจะเก็บ ไม่เยอะมากเท่าไหร่ เราจะเก็บไม่เยอะมากเท่าไหร่นะคะ เป็นช่างเนี่ยจะใช้สายตาดูเลยนะ แล้วเราก็โค้งนะคะ ปกติก็จะมีไม้บรรทัดโค้ง การโค้งโค้งทำไมนะคะ โค้งเพื่อเก็บต้นขานะคะ กรณีที่ลูกค้าลูกค้าต้นขาเล็ก กางเกงเนี่ยชิ้นหน้าจะต้องเล็กกว่าชิ้นหลังนะคะ เพราะว่าชิ้นหลังจะใหญ่กว่าเพราะว่ามีก้น ลักษณะของกางเกงนะคะ อันนี้เราเก็บเข้าแค่นิ้วเดียว นิ้วเดียว ระวางชิ้นล่างชิ้นบนให้เข้ากันอย่างเงี้ยแล้วเราก็ตัดพร้อมกันได้เลยนะ ถ้าเป็นมือใหม่นะคะแนะนำให้ทำของตัวเองก่อนนะคะลองทำของตัวเองก่อนเมื่อดูคลิปแล้วให้ลองทำของตัวเองก่อน ถ้าไม่มั่นใจอย่าเพิ่งลงให้ลูกค้านะคะ ตัดเผื่อเย็บปกติ พอเสร็จแล้วเราตะเข็บนะคะแต่ละชิ้นไปโค้งนะคะ โค้งกางเกงเราจะใช้ได้แค่สามเส้นใช้เข็มในนะคะเราก็โค้งทีละชิ้น โค้งทีละชิ้นจนครบสี่ชิ้นนะคะพอเราโค้งเสร็จแล้วนะคะโค้งเสร็จแล้ว สี่ชิ้นโค้งเสร็จแล้วนะคะเราก็จับนะคะ จับกางเกงหนึ่งแผ่นนะคะชิ้นหน้ากับชิ้นหลังมาใส่กันให้เป็นวงกลมแบบนี้นะคะให้ขาเป็นวงกลมแบบนี้ จับด้านเป้านะคะจับด้านเป้าครับ เราเย็บนะคะ จับแล้วเราก็เย็บ ให้ชิ้นหน้าเล็กกว่าชิ้นหลังนะคะ ชิ้นหลังจะยื่นออกมาชิ้นหลังจะยื่นออกมานะคะชิ้นหน้าจะเล็กกว่าล้ำเข้าไป วางตะเข็บเนี่ย ให้ให้เส้นล้ำกันเนี่ยให้เข้ากันมาตลอดตลอดทางตลอดเส้นนะคะ จะมาที่ชายนะคะชายจะไม่จะไม่ให้ชายล้ำกว่ากันนะคะถ้าชายล้ำกว่ากันขาบิดเบี้ยวได้นะ ตรงนี้สำคัญนะคะถ้าเราเย็บมาแล้วตรงตะเข็บเนี่ยล้ำกว่ากันเนี่ยชายจะมีอาการบิดได้นะคะขาบิดอะที่เขาเรียกว่าขาบิดนะนะ เราจะเย็บตะเข็บใต้ขาตรงนี้สองครั้งนะคะการเป้าลูกค้าแตก เย็บลงมาประมาณ ห้านิ้วนะคะ แล้วก็เย็บอีกข้างให้เหมือนกันนะคะโดย จับปลายขาจับปลายขานะคะล้ำกันแบบนี้เมื่อกี้ด้านเป้าอันนี้ปลายขานะคะเพราะว่า ถ้าเราไม่ไม่จับปลายขาเท่ากันเวลาเราเย็บไปแล้วเวลาเรารีดแบะเนี่ยตะเข็บมันจะบิดปลายขามันจะบิดได้นะคะ เราก็เย็บ เพื่อนอาจจะสงสัยว่าแล้วจะรู้ได้ไงว่าปลายขาเท่ากันนะคะเดี๋ยวเราจะมาเช็คที่หลังแล้วก็จะเก็บตรงตะเข็บข้างอีกนิดหน่อยนะคะเพราะว่าเมื่อกี้มันตัวใหญ่มากถ้าเก็บขาในด้านเดียวเนี่ยมันจะ มันจะทิ้งตะเข็บข้างเยอะไปนะคะก็เลยต้องมาเก็บตะเข็บข้างช่วยด้วยพอเราเย็บเสร็จแล้วเราเอามารีดแบะตะเข็บนะคะเอามารีดแบะตะเข็บ จะวางไปบนโต๊ะหรือวางไปบนหมอนอะไรก็ได้นะคะที่เรามีนะคะก็แบะทั้งสองข้าง กรณีของร้านเราเราจะไม่ชอบทำแบบโค้งตะเข็บคู่นะคะมันแล้วแต่บางกรณีนะถ้าตะเข็บคู่มันก็จะงานอีกอย่างหนึ่งนะคะเป็นงานขายที่เขา ขายงานโหลอะไรประมาณนี้แต่ถ้าเป็นงานตัดหรืออะไรมานี่ก็จะทำเป็นรีดแบะไปให้นะคะแต่ส่วนมากงานซ่อมจะไม่ค่อยรีดนะเป็นบางกรณี พอเรารีดเสร็จแล้วนะคะเราจับมาเช็คนะคะจับมาเช็ค วิธีเช็คนะคะรูดซิปลงนะคะมีจีบมีจีบแล้วจับจีบที่หนึ่งขึ้นมานะคะถ้าไม่มีเราก็จับเป็น เอาเป้าหลังเป็นเกณฑ์อย่างนี้นะคะเอาเป้าหลังเป็นเกณฑ์แต่ตอนนี้รู้สึกจะเขาแก้มาเป้าเบี้ยวแล้วล่ะนะว่าจีบอยู่นี่ อ๋อนี่ไงเป้าเบี้ยวเห็นไหมคะจีบอยู่นี่เป้าเบี้ยวไปแล้วอันนี้เราไม่ต้องไปแก้ให้เขานะคะ เนี่ยแล้วเราก็จับจีบลงมาอย่างนี้นะคะแล้วก็จับตะเข็บ ใต้ขากับตะเข็บข้างให้ตรงกันอย่างนี้นะคะให้มีสันทบตรงกลางแบบนี้ทั้งสองข้าง สลัดสลัดผ้าลงไปอย่างนี้นะคะแล้วก็วางลงนะคะวางลงทีนี้เราจะมาจับดูนะคะจับดึงนะคะจับดึงจับดึงดูว่าเนี่ยตะเข็บเขาเท่ากันไหมถ้าเวลาเราดึงออกเต็มเต็มกำลังเราเนี่ยนะเนี่ย เราไม่ต้องไปกลัวว่าถ้ามันไม่เท่าเราก็แก้ออกได้ไม่ต้องกลัว อันนี้เป็นวิธีการเช็คกางเกงนะคะว่าขาเป้าตรงกันไหมของช่างเทเลอร์ผู้ชายนะคะ เวลาเขารีดนะคะเวลาเขารีดสันเขาจะรีดแบบนี้เราจับแบบนี้นะคะ ก็เช็คปลายขาว่าเท่ากันไหมนะคะ อันนี้ก็เท่ากันแล้ว เท่ากันแล้วทีนี้เราก็พอเท่ากันแล้วเช็คแล้วนะคะเราก็จะมาเย็บเป้า ล้วงออกมานะคะหนึ่งข้าง ล้วงออกมาหนึ่งเนี่ย แล้วก็จับยัดเข้าไปจับขาเนี่ยยัดเข้าไปในขาอีกข้างหนึ่งนะคะอย่างเงี้ย เสร็จแล้วเราก็จะเห็นเป้าแบบนี้ใช่ไหม เนี่ยก็จะเห็นเป้าเป็นวงกลมแบบนี้ใช่ไหมคะเนี่ยนี่เป้าหลังนี่เป้าหน้าก็จะเป็นวงกลมแบบนี้นะคะจับขายัดเข้าไปขาเดียวกันเพื่ออะไรเพื่อเราจะเย็บเป้านะคะจากเป้าหน้ามาที่เป้าหลังนี้นะคะอันนี้เป็นวิธีการเย็บผ้าของงานเทเลอร์นะคะ พอเราได้เป้าแล้วนะคะเราก็มา เย็บเลย เอามือจับเนี่ยตะเข็บใต้ขาเนี่ยให้ตรงกันอย่างเงี้ย เราก็เย็บเลยนะคะเย็บจากใต้ซิปใต้ซิปของเดิมคนนี้แหละมา วิธีเย็บที่จับเนี่ยมันอาจจะไม่เห็นแต่ว่าคนที่เย็บผ้าเป็นนะเขาจะต้องรู้นะคะแค่แค่ช่างบอกวิธีอ่าดูแล้วต้องทำได้นะคะถ้าเป็นมือใหม่ก็ต้องไปเรียนก่อนนะคะไปเรียนจะได้รู้ว่าที่เขาพูดมานะมันคือจุดไหนของของตัวงานนะคะถ้าเราไม่รู้หลักเลยเราจะทำไม่ถูก เนี่ยแล้วก็จับเป้าหลังเนี่ยคู่กันอย่างนี้นะคะแล้วก็เย็บมา อ่าจากตะเข็บใต้ขาเนี่ย เป้าหลังเนี่ยเขาจะเย็บเล็กนะคะเขาจะเย็บเล็ก เย็บไม่ใหญ่มากแต่พอเริ่มมาถึงตรงขอบเนี่ยเขาจะเผื่อผ้าไว้ใหญ่เพื่อเอาไว้ให้ลูกค้าลูกค้าแก้เอวเข้าออกนะคะขยายเข้าขยายออกได้ เพื่อนเคยสังเกตไหมคะว่าตะเข็บตรงจากใต้ใต้เป้าใต้ขาตะเข็บใต้ขาขึ้นมาชิ้นหลังเนี่ยมันจะเล็กแล้วพอ ใกล้จะมาถึงขอบเนี่ยมันจะใหญ่นะคะ แต่ถ้าเป็นงานซื้อมางานโหลงานอะไรที่เขาซื้อมากันเดี๋ยวนี้เนี่ยเขาก็จะเย็บเท่ากันหมดแหละโค้งเอาเลยอะไรเงี้ยมันจะสังเกตไม่ได้แต่ถ้าเป็นงานลักษณะเทเลอร์ จะสังเกตได้ชัดนะคะ เหมือนเดิมตะเข็บเป้านะคะเย็บสองครั้ง เดี๋ยวลูกค้าไปนั่งแล้วตะเข็บแตก แต่สมัยนี้ไม่ค่อย สมัยนี้งานขายเขาจะไม่ค่อยคำนึงถึงวิธีใช้ของลูกค้าหรอกมั้งเขาจะเอาแบบสวยงามเนาะบางครั้งโค้งห้าเส้นเอาโค้งห้าเส้นก็โอเคอยู่นะความทนทานแต่บางครั้งแบบเย็บมาเส้นเดียว ถ้าเป็นผ้ายืดลูกค้าก้มก็ขาดแล้วนะคะ เดี๋ยวกลับมาดูก่อนนะคะกลับมาให้เพื่อนๆดูก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะใต้ขาเราจะเย็บใต้ขาตัวกางเกงก่อนแล้วค่อยมาเย็บเป้ายาวนะเราจะไม่แบบโค้งยาวมาแบบนี้นะคะ ถ้าเป็นงานหรูเขาโค้งแล้วมันไม่ไม่เหลือไม่จีบอะไรก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเขาจะอาจจะทำแพทเทิร์นดีนะคะเนี่ยพอเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เส้นเป้าไม่ค่อยตรงนะเนี่ยอันนี้ตะเข็บใต้ขาเนี่ยต้องให้ตรงกันนะคะเสร็จแล้วเราก็สามารถที่จะ ย้ำย้ำตรงกลางเป้านี้ได้นะคะ แล้วก็จับตะเข็บตรงนี้แบะนะวิธีแก้เป้ายานนะคะ วิธีแก้เป้ายานของเราก็จะมีประมาณนี้นะคะเป้าหลังเขาก็จะมีย้อยย้อยกว่า ย้อยกว่าเป้าหน้าอยู่แล้วเห็นไหมขอบนี่ก็ล้ำกันอยู่แล้วนะคะ แล้วข้างล่างนี่ก็ย้อยกันเป้าหลังนะเพราะว่ามันมีสะโพกดัน อันนี้ก็ ตัวเล็กลงนิดนึงแล้วนะคะ วิธีการแก้ตะเข็บใต้ขาก็มีเท่านี้นะคะ เป้ายานแก้เป้ายานก็มีเท่านี้นะคะ ก็เพื่อนๆอยากทราบเทคนิคก็ติดตามกันไว้นะคะ ขอบคุณค่ะ